Kan du komme og hjelpe meg? Jeg rekker ikke taket.
สตรอเบอรี่ป่าจ้ะพี่น้อง ไม่ได้เอานี่มาเนาะลูกเนาะ เอากุดมาค่ะ เก็บเก็บพี่น้องเก็บ สตรอเบอรี่ป่า ปวดข้างในคุณลูก โอ้กุด โอ้เยอะเลยโอ้กุด เอามือมา เอามือมา ท่านะ ท่านะ อย่าปีซะเลย เอาไปให้ เอามันโอ้กุดกินด้วย เอามันดูดด้วย จ้ะ ลูกใหญ่ๆ ฉ่ำๆ หวานๆ อะไรข้างหน้าหนู ข้างหน้าเต็มเลยลูก หนูข้างหน้าเต็มเลย จ้ะ แล้วกุดบิดไปเป็นพวงเลยจ้ะ นี่เด้ เห็นบ่นี่ เป็นพูเนาะ นี่เห็นบ่ เอานี่ นี่คือน้ำ พี่วูเต็มเลย เดี๋ยว จ้า อู้ เดี๋ยวประมาไป ไป อู้ ป้า โอ้
Here, all the way here.
ป้าด หน่วยใหญ่พร้อมจ้ะบู
Look at this.
เก็บ เก็บ เก็บ
See this big one?
เดี๋ยว เก็บเลยลูก เก็บเลย
จ้า Magnus får komme inn her og spise nå, for vi har
โอ้ย ลูกใหญ่ด้วยค่ะ ปัญญาย่านว่าฉันไม่เคยเห็นขนาดนี้ว่าสันวะ อ่ะลูกอ่ะ นี่ ลูกนะ กินเลยนุช นั่งลง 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 เก็บกินเลยค่ะ
Mamma, her også, kom her.
อะไรก็มีจ้ะ เดี๋ยวลงไปเก็บเนาะ
Her nede òg, August.
อุ้ย ดกคักจ้ะ ผลไม้ปีนี้ มันดูดอร่อยไหม
De er gode.
ดูดอร่อยไหมลูก
Har du tatt den her, da? Har du tatt den?
ดูเห็ดใหญ่ด้วย โอ้ ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่
Tre. Det er tre, August.
นี่ นี่ตรงนี้ใหญ่ด้วย
Går den der?
เอานี่ โอ้ย มาเร็วๆ
Det er bare å ta elsykkelen og så sykle på veien nedover her.
ลงมา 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 เดี๋ยวมาเก็บให้ เดี๋ยวมาเก็บให้ ชามที่เราให้เพิ่ม โอ้ย ไม่ได้ ไม่มีกระปุกมาใส่เลยนะเนี่ย มันดูดเอากุด เนี่ย โชว์ พี่น้องเอ้ย หน่วยใหญ่นำจ้ะ มึงดู ลูกใหญ่ด้วย เก็บได้อีกหลายรอบจ้ะนี่
Ja, masse godt.
เก็บได้อีกหลายรอบเลยจ้ะ
Å, han er full med mango.
โอ้
Ok, da kjører vi hjem.
ป้าจ้ะ จะพาน้องกลับบ้านเลยค่ะ นี่จ้า จะมื้อหลังมาเก็บใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องจ้ะ ตอนนี้นะคะก็มาอยู่บ้านพักเนาะจ้ะเนาะ ป๊าด ติวะ ดกกระดอกกระเดือ ดกคักดกแน่ เก็บไปกินหลายรอบแล้วจ้ะ เพิ่นสุกไปแน่แล้วค่ะ ติก็เก็บไปกินเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยเผ็ดนะคะ เพิ่นบ่ค่อยเผ็ดปานใด แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ว่าดกคัก ดกขนาดอีหลีจ้ะ นี่ค่ะ บักเขือเปาะตีข้างหลังนี่ก็ดกจ้ะ ติดหลายลูกแล้ว ติดดอกหลายแล้วค่ะเนี่ย ติดดอกแซวซะได้จ้ะ เดี๋ยวติจะมาตัดตกแต่งเพิ่นจ้ะ ใบเพิ่นใบหลายเนาะ นะคะ งามงามงามค่ะ ผลผลิตปีนี้ ขนาดอากาศว่าบ่ดีนะคะ แต่ว่ากะถือว่าคักอยู่เด้ แต่ผลผลิตดีอยู่ค่ะ ตัดใบเพิ่นออกจักหน่อย ตกแต่งใบเพิ่นไปนำจ้ะ บ่ให้เพิ่นอันปานใดเนาะ ให้เพิ่นไปเลี้ยงหมากเพิ่นจ้ะ เนี่ย ตัดแต่งออก มื้อนี้ก็มาทักทายกันเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดงานไปนำ ทักทายพี่น้องไปนำจ้ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เพิ่งลงใหม่ค่ะ ชุดแรกไปเพิ่นตายเนาะจ้ะเนาะ มันก็เอามาลงชุดที่สอง นี่ค่ะ เพิ่งเพาะตะการเนี่ย ที่จะให้พี่น้องเบิ่ง บ่น่าเชื่อว่าปลูกผักอันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะหันให้เบิ่งเนาะ ตำลึงค่ะพี่น้อง ได้ผลดีคัก งามคักจ้ะ แล้วจะได้เก็บไปแกงจืดเนาะ แกงจืดตำลึงให้พ่อใหญ่กินค่ะ ให้เด็กน้อยซิมเนาะ แต่งตีกะเรื่อยๆ แล้วจ้ะ นี่งามแล้ว งามแล้ว นี่ค่ะ มื้อนี้กันบ่มีหยังหลายเด้อจ้ะ มาทักทายกันเนาะค่ะเนาะ พามาเบิ่งบ้านพักเนาะ ตอนนี้ก็ติด ได้ผลผลิตแล้วจ้ะ บักถั่วบักเทือก็ติดกันแล้วเนาะ ผักก็เริ่มงามแล้วจ้ะ โหระพกโหระพาก็งามแล้วจ้ะ นี่ เดี๋ยวสิได้มาตัดไปกินแล้วจ้ะเนาะ ทุกอย่างเริ่มโอเคแล้วค่ะ อันนี้เป็นพริกหยวกเนาะ เดี๋ยวเอาน้ำมาหดให้เพิ่นจ้ะ พริกหยวกก็แตก ไม่ใช่พริกหยวก อันนี้เป็นพริกเม็ดแดงเนาะจ้ะ พริกเม็ดใหญ่เนาะค่ะ เม็ดแดงเนาะ นะคะ อันนี้พริกหยวกเนาะ ก็ได้ผลผลิตดีค่ะ นี่ได้ผลผลิตค่อนข้างถือว่าดีนะคะ สำหรับตีเนาะ เฮาเห็นหมากเห็นผลเพิ่นค่ะ ก็ถือว่าโอเคแล้วจ้ะ แต่สะออนต้นนี้ค่ะ ต้นนี้สุดยอดแล้ว เอ้า ใครมาเนี่ย ปากกะลิกตามมาอีกแล้ว ปากกะลิกสวัสดีค่ะ แล้วก็สิมาอัปเดตมือตีเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องถามมานะคะ ว่ามือตีเป็นหยังเนาะค่ะ คือได้ใส่อันผ้าพันเนาะ อันมือตีนะคะ เพิ่นก็เป็นมาโดนแล้วนะคะ ตั้งแต่เก็บเห็ดของปีที่แล้วเนาะนะคะ แต่ว่ามันก็ยังบ่ได้อักเสบ บัดนี้มาช่วงนี้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยค่ะ มันอักเสบเนาะ มันก็สิปวดร้าวไป ปวดเป็นคล้ายๆว่ามันเป็นเส้นเนาะจ้ะ ตรงคอเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นปวดร้าวไปเลยจ้ะ ทีนี้ตีก็เอายามาทาเนาะ ยาหม่องเขียวนะคะ ทา มันก็บ่เซาเนาะ กะป้าก้อยก็เอายามาให้กินเนาะค่ะ แล้วกะพี่หวานก็เอายามาให้กิน กะกินนะคะ แต่ก็ยังบ่ได้เซาค่ะ แต่ก็กินทุกมื้ออยู่เนาะ แล้วก็พ่อใหญ่ว่าถ้าเกิดว่ามันบ่ดีขึ้นก็สิพาเตีไปหาหมอ ที่จริงเราจะพาตีไปหาหมอมื้อนี้แหละ แต่ว่าเราติดไปหาหมอคือกันเนาะค่ะ ก็เลยเอาของตีไว้ก่อนนะคะ ให้เราไปหาหมอของเราก่อนเนาะ เพราะว่าเราต้องไปเหมือนไปเอ็กซเรย์นะคะ ไปอัลตราซาวด์เนาะ กะไปแต่เช้าพุ้นล่ะจ้ะ ยังบ่ได้กลับมาถึงบ้านนี้เนาะ นะจ๊ะ กะเดี๋ยวเบิ่งอาการเนาะ ถ้าเกิดว่ามันบ่ดีขึ้นตีต้องไปหาหมอนะคะ กลัวมันอักเสบแฮงเนาะ เดี๋ยวถึงเวลาเก็บเห็ดมันสิเก็บเห็ดบ่ได้จ้ะ ก็เก็บเห็ดมือเดียวก็สิบ่ถนัดปานใดเนาะ ตอนนี้เฮ็ดหยังก็สิเฮ็ดมือเดียวก็สิบ่ถนัดปานใดค่ะ พ่อใหญ่ก็ลาวบอกว่าพยายามบ่ให้ใส่แขนข้างนี้เนาะค่ะ แต่ว่าจับหยังนิดได้นิดหน่อยได้อยู่ค่ะ แต่ว่าเฮาแบบพยายามอย่าใส่ข้อมือระหว่างซี้นะคะเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันอันนี้มันสิเป็นแฮงเนาะจ้ะ นั่นล่ะค่ะ ก็เลยทุกมื้อนี่ก็เฮ็ดหยังก็เฮ็ดใส่มือเดียวจ้ะ เฮ็ดกับคงกับข้าวให้เด็กน้อยก็ใส่มือเดียวเนาะ แต่ว่าส่วนมากพ่อใหญ่ลาวก็ ถ้าเกิดว่าลาวไคแหน่ลาวก็สิเฮ็ดให้เด็กน้อยเองนะคะ จักไผเบิ่งไผล่ะค่ะ ตอนนี้ก็ได้ มือกระเดียงเนาะ แต่ว่าคนเคยเฮ็ดเนาะจ้ะ มันก็สิอยู่บ่เป็นปานใดเด้ คนเคยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ ก็สิเฮ็ดหยังก็อยากจับอยากบายนะคะ แต่ก็พยายามแบบบ่ใส่ปานใด เดี๋ยวตีหันให้เบิ่งเนาะว่ามันงามอีหลีจ้ะ แล้วจักหน่อยสิเอาอันน้ำมาหดให้เพิ่นจ้ะ เบิ่งดูจ้ะ งามอีหลีค่ะพี่น้อง ตอนแรกนึกว่าเพิ่นอันนี้ล่ะค่ะ คิดว่าเพิ่นจะบ่ร้อนเนาะ เพราะว่าอากาศมันเย็นเนาะค่ะ ตอนนี้เพิ่นเลื้อยขึ้นไป เพิ่นแตกสิค่ะ ยอดขึ้นมาตรงพี้แล้ว แต่จริงตีอยากให้เพิ่นเลื้อยเข้าข้างเทิงเนาะ เพิ่นคือไปเลื้อยข้างในก็บ่รู้จ้ะ นี่ค่ะ หลายยอดแล้วเด้ ไปมันนี่ก็เอาไปห่อเมี่ยงได้นะคะเนาะ นี่เพิ่นลามมาฮอดพี้แล้ว ฮอดพี้แล้วจ้ะ นี่ อันนี้ตีก็ตัดไปกินหลายรอบแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องเอาอันปุ๋ยมาหยังให้เพิ่น เพราะเพิ่นเหลืองแล้วเนาะ ดูผลผลิตหน่อยนึงเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิเอาน้ำมาหดบัดทีนี้ นี่ค่ะ มะเขือเฮาก็ติดนู่นค่ะ นู่นจับหมากหลายแล้ว แต่ว่าก็คือบ่เห็นใหญ่ไปหน้าค่ะ อาจจะเป็นเพราะน้ำบ่พอหรือจั่งใดบุเนาะ นะคะ พริกก็ติดแล้วค่ะ แมงลักก็เก็บไปกินแล้วจ้ะ เดี๋ยวรอเห็ดมาเฮาก็ได้กินอีกเนาะ โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตีก็จะขอตัวไปเอาน้ำมาหดผักเนาะค่ะเนาะ กะมามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะคะ มาอัปเดตบ้านพักน้อยๆของตีนำนะคะ แล้วก็มาแจ้งสาเหตุที่ใส่ผ้าพันแขนไว้นะคะ ก็คือว่ามันอักเสบนะจ๊ะ ข้อมืออักเสบเนาะ เนี่ย ฟากะลิกก็มาด้วย ฟากะลิกมาด้วย ฟากะลิกที่เหตุผลว่าซื้อฟากะลิกนะคะ เพราะว่าเพิ่นมีหลายสี แล้วก็ตาเพิ่นที่สำคัญคือตาเพิ่นมีสองสีนะคะ ตาข้างหนึ่งก็สีฟ้า ตาข้างหนึ่งสีเขียวจั่งซี้นะคะ ก็เลยได้ตั้งชื่อว่าฟากะลิกเนาะ นะคะ ชื่อนี่อามันดู ไอ้โอกุดเพิ่นเป็นคนตั้งให้นะจ๊ะ ฟากะลิก แมวพันธุ์นี้นะคะ เพิ่นจะมักขี้อ้อนนะคะ เพิ่นจะขี้อ้อน เพิ่นจะ เคิ้นหยังอะ เพิ่นจะคุ้น เพิ่นจะแบบว่าค่อนข้างติดเจ้าของนะคะ โอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ตีขอลาพี่น้องเข้าไปก่อนเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกแรงใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ แล้วก็มาฟังตีเม้ามอยหอยสังให้นะคะเนาะ คลิปนี้ไปแล้วจ้า พ้อคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย